สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 094-4353584 นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับเครื่องคั้นกะทินะครับ วันนี้จะ มาให้ดูนะครับ3ไซส์3ขนาด นะครับผมนี่ครับ2ตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาดเดียวกันก็คือนะครับ4น็อตแต่ร้านผมเป็นพิเศษนะครับ ความพิเศษผมจะบอกอีกทีนะครับ ถ้าคนจะซื้อ <laughs> ตัวนี้นะครับขาเขียวนะครับ เรียกว่าคั้นกะทินะครับ4น็อตขาเหล็กนะครับจะอยู่ที่ 47,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ จะอยู่ที่ 57,000 บาทนะครับผม แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น 6 น็อตใหญ่นะครับผม จะอยู่ที่ 87,000 บาทนะครับผม 2 ตัวนี้สามารถคั้นกะทิได้ 60 กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวนี้สามารถคั้นกะทิได้ 120 กิโลต่อชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้ยังมีไซส์ 8 น็อตนะครับ 127,000 บาท สามารถคั้นกะทิได้ 240 โลนะครับต่อชั่วโมงนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับ หรือ 094-4353584 นะครับ ขอบคุณครับ